นี่ค่ะทุกคนค่ะรักจังก็เอาไปตั้งไว้ด้านนอกนะคะ ด้านนอกตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่รักจังทำไว้เป็นที่วางกระถางนะคะ เพื่อที่จะให้เขาไต่ขึ้นซุ้มโค้งหัวใจตรงนี้นะคะ ทุกคนซุ้มหัวใจค่ะเนี่ยค่ะ ซุ้มหัวใจรักจังก็จะเอาตะข่ายนะคะ ตะข่ายสีดำนะคะ ครอบไว้อีกทีนะคะ กันความร้อนเพราะว่าเหล็กเนี่ยค่ะทำซุ้มหัวใจนะคะทำจากเหล็กนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ เป็นเหล็กกาวไนนะคะ เวลาโดนแดดจัดๆเขาก็จะร้อนใช่ไหมคะรักจังก็เลยใช้ตะข่ายสีดำนะคะ ครอบอีกทีเพื่อที่จะให้น้อง ต้นไม้นะคะ ต้นพวงชมพูเขาเกาะอยู่ที่ตะข่ายโดยที่ไม่สัมผัสกับ เหล็กโดยตรงนะคะ จะทำให้น้องไม่ร้อนนะคะ ก็เป็นการช่วยเหลือน้องไปในตัวนะคะ ถ้าเราให้เขาขึ้นก็ได้เหมือนกันเราบังคับเขาได้นะคะ แต่ก็สงสารน้องนะคะเนี่ยค่ะ เหล็กตรงนี้นะคะ อันนี้คือด้านนี้นะคะ รักจังจะวางไว้ทั้งสองด้านนะคะ ก็คือฝั่งนี้ถางนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้อีกหนึ่งกระถางนะคะเนี่ยค่ะ วางไว้ทั้งสองฝั่งเพื่อที่จะให้เขาไต่ขึ้นซุ้มนะคะ ซ้ายขวานะคะ ซ้ายขวาขึ้นมาบรรจบกันเป็นหัวใจซุ้มหัวใจเป็นทางเดินลอดนะคะ ลอดผ่านสะพานที่จะไปบ้านกลางน้ำนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะหันกลับไปให้นะคะ นี่คือบ้านกลางน้ำแล้วก็นี่คือซุ้มหัวใจที่รักจังจะเอาต้นพวงชมพูขึ้นไต่เลื้อยขึ้นไปนะคะ นี่ถ้าเขาไต่เลื้อยขึ้นนะคะ เต็มซุ้มตรงนี้แล้วออกดอกสวยงาม จะสวยแค่ไหนเนาะนึกออกไหมเอ่ยจะสวยงามแค่ไหนเนาะรักจังทำไว้3หัวใจนะคะ ซุ้มทางเดินตรงสะพานทางเดินที่จะเดินเข้าไปในบ้านกลางน้ำมี3ซุ้มด้วยกันค่ะทุกคนอันนี้คือซุ้มแรกนะคะ เป็นหัวใจทั้งหมดเลยนะคะ และจังจะทำเป็นหัวใจสูงลดหลั่นตามกันไปนะคะ เพื่อที่จะให้มองเห็นไม่ให้เขาบังกันเนาะซุ้มแรกรักจังก็จะปลูกต้นอมรเบิกฟ้าค่ะทุกคนค่ะน้องยังไม่เติบโต น้องก็จะประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดน้องเสื่อมโทรมไปเดี๋ยวรักจังก็จะ เขาเรียกว่าซื้อมาซ่อมใหม่ ให้เขาสวยจนกว่าจะได้เป็นที่พอใจของรักจังเนาะถ้าเขา เสื่อมไปเขาอยู่ไม่ได้นะคะรักจังก็จะเปลี่ยนใหม่นะคะ ซื้อใหม่มาโอ้ทุกคนค่ะตอนนี้แสงยามเย็นค่ะ ทุกคนสวยไหมแสงยามเย็นพระอาทิตย์ตกดินฝั่งนู้นจะเป็นทิศตะวันตกนะคะ แสงยามเย็นนี่สวยไหมเอ่ยสวยไหมเอ่ย <laughs> เดี๋ยวรักจังก็จะทำการเอา cable tie นะคะ เกาะน้องนะคะ ผูกน้องพาน้องไต่ขึ้นซุ้มนี้นะคะ ตอนนี้มืดแล้วค่ะทุกคนก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับคลิปนี้จนจบนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลย น่ารักที่สุดเลย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ